บทที่ เก้าสิบสาม มหาศิวราตรี จากนั้นภาพที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าผม ก็กลายเป็นบรรยากาศของค่ำวันหนึ่ง ในนครสาวัตถีที่ผมคุ้นเคย แต่วันนี้เป็นวันพิเศษคือ เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง เพราะผมเห็นมันค่อยๆปรากฏขึ้น อย่างเด่นชัดทางทิศตะวันออก ตั้งแต่เริ่มโพล้เพล้ มันมีแสงสีขาวนวล และดวงกลมใหญ่ ตัดกับฉากหน้า ที่เป็นยอดปราสาทเทวาลัย อันสูงตระหง่าน วันนี้ภาพของเทวาลัยดูสวยงามเป็นพิเศษกว่าทุกวัน เพราะการประดับประดาด้วยประทีป โคมไฟ แสงเทียนนับพันนับหมื่นดวง ในทุกๆจุดของปราสาท จนทำให้มันสว่างไสว สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล และได้ยินเสียงของกลองมโหรี ประโคมดังไปทั่ว หลังจากเสร็จภารกิจประจำวันแล้ว ค่ำวันนี้ผมและคณะอีกสองร้อยกว่าคน ได้ตั้งใจจะเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ยังวัดบุปผาราม ที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงสาวัตถี ระหว่างทางที่เดิน จากวัดเชตวัน เราก็เดินสวนกับผู้คนที่แต่งกายประชันกันอย่างสวยงาม แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ทุกคนมีผ้าขาวเป็นผืนยาว พันสะพายเฉียงรอบหัวไหล่ข้างหนึ่ง เพื่อเป็นการบ่งบอกว่า เขาจะไปร่วมพิธีกรรมที่จะจัดขึ้นในเทวาลัย ในมือของพวกเขามีกระทง ที่ทำจากใบตองบรรจุดอกไม้หลากสีสัน เล็กบ้างใหญ่บ้างขึ้นอยู่กับฐานะ ตรงกลางของดอกไม้ มีธูปหอมสามสี่ก้านปักอยู่ อีกมือหนึ่งถือภาชนะดินเผา คล้ายจานเล็กๆ แต่มีขอบสูงขึ้นมาเล็กน้อย ภายในบรรจุไข่ขี้ผึ้งพร้อมไส้สำหรับจุด ตลอดสองข้างทางรอบเมือง มีการประดับประดาด้วยโคมไฟจำนวนมาก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า วันนี้คือวันพิเศษ บริเวณรอบเทวาลัย ถูกจับจองเป็นตลาดขายสินค้าต่างๆมากมาย มีทั้งของใช้เบ็ดเตล็ด เครื่องประดับและเสื้อผ้า รวมถึงมีมหรสพ การแสดงการละเล่นต่างๆ เช่น ละครเร่ คนเล่นกล การแสดงปาหี่ และหมอดูเป็นต้น ทำให้บรรยากาศของวันนี้ ดูคึกคักน่าตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษ ดูแล้วคล้ายกับบรรยากาศของงานวัดในปัจจุบัน แต่มันดูมีมนต์ขลัง และดูโบราณมากๆ และสิ่งที่ต่างกันคือ สถานที่จัดงานนั้นเป็นเทวาลัย ในศาสนาพราหมณ์ไม่ใช่วัด ท่านครับ วันนี้คือวันอะไรครับ ผมถามท่านโพเชขึ้นกลางคัน ขณะที่กำลังมองดูสิ่งต่างๆรอบตัวอย่างตื่นเต้น วันนี้คือวันมหาศิวราตรี ซึ่งจัดขึ้นในวันที่สิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปี ทุกคนในเมืองนี้จะไปประกอบพิธีบูชาพระศิวะด้วยของสามสิ่งนั่นคือ ดอกไม้ เครื่องหอม และไฟ ซึ่งประเพณีนี้มีผู้คนยึดถือปฏิบัติกันทั่วทั้งภูมิภาคสุวรรณภูมิแห่งนี้เลย หากเธอได้เห็นพิธีกรรมนี้ในเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของศาสนาพราหมณ์ หรือที่เรียกว่าอาณาจักรทวารวดี จะดูยิ่งใหญ่อลังการมากกว่านี้ เป็นร้อยเท่าพันเท่า ท่านโพเชอธิบาย เอ ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้จะตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันหนึ่งหรือเปล่า รู้สึกจะเป็นวันมาฆบูชานะครับ ผมถาม ใช่แล้วเป็นวันเดียวกัน แต่เรื่องของวันมาฆบูชาที่เธอเคยพูดถึงนี้ เพิ่งจะมีการกำหนดหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว สองพัน กว่าปี หรือในราวพ.ศ. สองพันสามร้อย นี่เอง ท่านโพเชตอบ มันมีความเกี่ยวข้องกับวันศิวราตรีนี้ไหม ทำไมถึงเป็นวันเดียวกันเลยครับ ผมถาม ไม่เกี่ยวกับวันศิวราตรี แต่ช่วงเวลามันตรงกับตำนานของเธอและเพื่อนๆของเธอ เรื่องราวในตำนานของผมหรือครับ น่าตื่นเต้นจัง ถ้าเล่าให้ฟังได้ไหมครับ ผมร้องขอ เธอสัมผัสมันด้วยตนเองต่อเถอะ เธอจะได้เข้าใจทุกอย่างว่ามันมีความเป็นมาอย่างไร ท่านโพเชตอบ ได้ครับ ผมตอบ คณะของอชิตาภิกขุใช้เวลาเดินทางจากวัดเชตวันไปกว่าสองชั่วโมง คือตั้งแต่ก่อนค่ำ และไปถึงวัดบุปผารามราวทุ่มครึ่ง ตลอดการเดินทาง ผมรู้สึกถึงความกระตือรือร้นที่เกิดขึ้นในใจของอชิตะ เขาเร่งฝีเท้าให้ถึงโดยเร็วที่สุด ปกติค่ำคืนนี้ ประเพณีทางศาสนาพราหมณ์ ผู้ที่ไปเข้าร่วมพิธีศิวราตรีทุกคน จะไม่นอนกันตลอดทั้งคืน สำหรับประชาชนทั่วไป พวกเขาจะเดินทางไปร่วมพิธียังเทวาลัย หรือสถานที่ที่ประดิษฐานองค์พระศิวะ หรือศิวลึง โดยจะทยอยนำน้ำสะอาดไปส่งที่ศิวลึง พร้อมกับนำตะเกียงน้ำมัน เครื่องหอมหรือธูปหอม ไปจุดไว้รอบเทวาลัย และถวายดอกไม้เป็นเครื่องบูชา หลังจากนั้นต่างคนต่างก็ไปหาที่นั่งรอบๆเทวาลัย ซึ่งจะมีการแบ่งพื้นที่อย่างชัดเจน ตามชนชั้นและฐานะ เพื่อฟังบทสวดที่จะดังออกมาจากข้างในจนถึงเช้า ส่วนพราหมณ์จะทำหน้าที่สวดมนต์ บทสรรเสริญพระศิวะ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่ภายในเทวาลัย โดยจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันตลอดทั้งคืน ภาพบรรยากาศของพิธีกรรมนี้ จึงดูศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธี จะถือว่าตนได้รับบุญกุศลอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ที่มีฐานะดี ผู้ที่บริจาคทรัพย์สินให้กับเทวสถานของพราหมณ์มาก ก็จะได้รับการยกย่อง และได้นั่งในตำแหน่งที่พิเศษกว่าใคร เมื่อคณะของอชิตะที่เคยเป็นพราหมณ์ มาบวชเป็นพระกับพระพุทธเจ้าแล้ว ประเพณีเหล่านี้ก็ถูกยกเลิกไปในหมู่สงฆ์ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะทำอะไรบางอย่างตามประเพณี โดยเฉพาะกับครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่ตนให้ความเคารพ ดังนั้นคืนวันนี้ เขาจึงตั้งใจที่จะไม่นอน และพร้อมใจกันเดินทางไปพบกับพระพุทธเจ้า ในใจของอชิตะ เวลานี้รู้สึกว่ามีคนกำลังรอเขาอยู่ และเมื่อก้าวพ้นบันไดขั้นสุดท้ายขึ้นมา บนลานหน้าวัดบุพาราม ก็พบว่าไม่ใช่แค่คณะของอชิตะเท่านั้น ที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ภาพที่เห็นคือ มีผู้คนจำนวนมาก นั่งในท่าขัดสมาธิล้อมเป็นวงกลม บนลานกว้างที่มีทั้งพระ มีทั้งกษัตริย์คหบดี ประชาชนทั่วไป และแต่ละคนจะมีภาชนะดินเผาใส่ขี้ผึ้ง เพื่อให้แสงสว่างดวงเล็กๆคนละหนึ่งดวง ตั้งอยู่ตรงหน้า เนื่องจากผู้ที่บริจาคทรัพย์ เพื่อสร้างวัดบุพารามแห่งนี้เป็นผู้หญิง ดังนั้นที่นี่จึงเป็นที่พักของภิกษุณี และฆราวาสที่เป็นผู้หญิง ที่เลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้า เช่นเดียวกับผู้ที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้าในวันนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ว้าว เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมมีผู้คนมากมาย พวกเขาเป็นใครครับ ผมถามท่านโพเช เป็นการชุมนุมโดยไม่ได้นัดหมายของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นอรหันต์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน ท่านโพเชตอบ ท่านครับ เรื่องราวการประชุมของพระอรหันต์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป โดยไม่ได้นัดหมายอย่างนั้นหรือครับ งั้นแสดงว่านี่คือที่มาของตำนานวันมาฆบูชาใช่ไหมครับ ผมถามต่อ ใช่ เขาตอบ แต่เท่าที่ผมรู้มา เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในช่วงต้นๆ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ไม่นาน และมันก็เกิดขึ้นที่วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์โน้นไม่ใช่หรือครับ อีกอย่างภาพที่ผมเห็นเวลานี้ ไม่เห็นเหมือนกับภาพที่เคยจินตนาการไว้เลย นั่นคือมีพระพุทธเจ้านั่งอยู่บนแท่น และมีพระภิกษุผู้ชายล้วน หัวโล้นนั่งฟังพระพุทธเจ้าเทศนา ผมถามพร้อมกับตั้งข้อสังเกต เพื่อเทียบเคียงกับภาพวาดที่เคยเห็นในประวัติวันมาฆบูชา ข้อมูลที่เธอรับรู้มานั้นไม่ผิดหรอก ในช่วงแรกของการตรัสรู้ และออกเดินทางเผยแผ่วิธีการเป็นพุทธะ จนทำให้ผู้คนสามารถเป็นพุทธะได้จำนวนมาก ซึ่งในเวลานั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเหล่าชฎิลดาบสและพราหมณ์ เพราะพวกเขาต่างแสวงหาวิธีการบรรลุสัจธรรมกันอยู่แล้ว เมื่อมีคนมาบอกทางลัด เขาจึงพร้อม และสามารถบรรลุได้ทันที ดังนั้นในปีแรกของการตรัสรู้ เมื่อถึงวันศิวราตรี เหล่าพราหมณ์ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ต่างสำนึกในพระคุณของครูบาอาจารย์ จึงพากันเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เขาตอบ